สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีรถสวยพร้อมใช้งานมาฝากนะครับ คันนี้เป็นแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ ใครที่สนใจกำลังเล็งหารถใช้งานนะครับ คันนี้ผ่อนตรงกับอู่นะครับ ไม่เช็คเครดิตเลยครับ สนใจไปดูรถทดลองขับ ขับกลับบ้านได้เลยครับ ชมเช็คดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ อยู่ที่ถนนท่าอิฐนนทบุรีนะครับ เป็น altis ปี สองพันแปด นะครับ ปรับโฉมเป็นปี สองพันสิบสอง นะครับ เช็คทุกระบบหรือทำทั้งคันให้เรียบร้อยนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่าง เช็คทำให้เรียบร้อยนะครับ ชอบนะครับ สนใจทำสัญญา สามสิบ นาทีขับกลับได้เลยครับ สำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน และก็คนค้ำหนึ่งคนนะครับ ไม่เช็คเครดิตนะครับ แค่ท่านชอบสนใจไปดูรถตรวจสอบสภาพ ทำสัญญาขับรถกลับได้เลยครับ ผ่อนตรงกับอู่ได้เลยครับ เตรียมเงินดาวน์ สามหมื่นเก้าพัน บาท นี่คือรวมประกันพรบนะครับ ใครจะค้ำให้ท่านก็ได้นะครับ เอาไว้ตามรถตามเงินนะครับ ถ้าไม่ผ่อนก็เอารถมาคืนแยกย้ายนะครับ ไม่เก็บอะไรเพิ่มกับคนค้ำนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ คันนี้ทำมาให้เรียบร้อยสีทำแน่นมากนะครับ เพราะว่าที่อู่เรารับเคาะปะผู้ทำสีเองนะครับ ราคาสีถ้าที่ลูกค้ามาทำเองเนี่ย เราก็ตีประมาณเกือบ สองหมื่น นะครับ สำหรับการทำสีนะครับ ฉะนั้นเราทำเองครับ เลยไม่หวงไม่ขี้เหนียวครับ จัดเต็มครับ สีสวย คุณภาพดีครับ แลกเกอร์ งามๆครับ เงาแวบแบบนี้ สนใจนะครับ ไปดูรถเช็ครถนะครับ ต้องบอกว่าเหมาะสำหรับสมาชิกที่เน้นหารถใช้งานแบบด่วนก็ใช้ได้เลยครับ คันนี้น้ำมันล้วนแล้วนะครับ ไม่ติดแก๊สนะครับ เป็นเครื่อง พันหกร้อย นะครับ ใครชอบก็ตามครับ แค่ท่านไปชมทดลองขับชอบทำสัญญาขับกลับไปเลยครับ เราให้ท่านผ่อนนะครับ ห้าพัน นะครับ ผ่อนชิลก็ สามสิบ งวดนะครับ ใครจะผ่อนแบบเร่งรัดหน่อยก็ แปดพัน สิบห้า งวด ก็ขึ้นอยู่กับความชอบและความพร้อมนะครับ ดาว สามหมื่นเก้าพัน บาท นี่คือรวมประกันพรบแล้วนะครับ ขับกลับได้เลยครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ดูภายในนะครับว่างามขนาดไหน นี่คือแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ แต่ดูเบาะนะครับ เราทำให้อย่างดีเลยนะครับ ค่าทำเบาะนี่ก็หลายพันแล้วนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ และดูพรมนะครับ พรมเดิมยังอยู่เลยครับ แท็กซี่ส่วนมากเนี่ย พรมเดิมไม่อยู่แล้วครับ แต่คันนี้อู่นี้สภาพสมบูรณ์ อู่นี้ดูแลรถดีครับ เกาะพรมยังอยู่ครับ ลองชมดูได้ครับ เข้าไปนั่งก็ไม่ต่างอะไรจากรถบ้านนะครับ ต้องบอกได้เลยว่าท่านลืมคำว่าแท็กซี่ปลดป้ายไปเลยครับ เพราะเมื่อเทียบสภาพเทียบปีแล้วนี่มันคือรถดีๆที่ใช้งานได้อย่างสมบูรณ์นี่เองนะครับ และ altis นะครับ เรารู้กันว่าอึดถึกทนนะครับ และใช้งานง่ายอะไหล่ไม่แพง และอู่นี้ทำไปเกือบหมดแล้วครับ เครื่องก็เช็คแล้วทำแล้ว ช่วงล่างก็รื้อทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพแบบนี้ ถ้าท่านไปทดลองขับ ท่านโดดลงหลุมสักลูกหนึ่งก็รู้แล้วว่าครับ ช่วงล่างดีหรือไม่ดี เหยียบแน่นๆก็รู้แล้วครับว่าเครื่องเป็นอย่างไรนะครับ มีดังไหม มีช้าหรือลูดไหม ก็เช็คได้ง่ายๆครับ สำหรับเราที่ขับรถใช้รถกันอยู่ทุกวันนะครับ นี่สีเราทำแบบนี้นะครับ ขูดนะครับ ไม่ใช่พ่นทับ อ่า และตัวนี้เป็นสีดำนะครับ กำลังจะทำครับ รอได้เลยครับสีดำ อืม ลองชมลองเช็คนะครับ คันนี้นะครับเป็นสี เทาแลมโบนะครับเนี่ยประมาณนี้อันนี้ตัวอย่างนะครับก็ให้ดูนะครับเวลาทำสีจริงจังนะครับดูไฟหน้าใส่ปิ้งแบบนี้นะครับสวยสีงามๆครับมุมสีนี่มันก็ขึ้นอยู่ก็ถ่ายกล้องมุมไหนครับสีมันอาจจะเพี้ยนนะครับแค่ท่านไปดูตัวจริงนะครับก็รับรองใครไปดูโดนแน่ครับผมบอกเลยรถสวยจริงครับห้องเครื่องก็ทำสวยมาเรียบร้อยสมบูรณ์ครับคือรถใช้งานดีๆนี่เองครับไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นอดีตแท็กซี่นะครับคือทำไปแล้วครับเก็บไปแล้วมันก็เบาใจอุ่นใจครับถ้าซื้อแล้วไปทำเองอ่ะมันไม่ได้ครับเพราะมันทำหลายขั้นหลายตอนอันนี้เขาเป็นอู่อยู่แล้วครับเขารื้อทำทีเดียวจบครับลูกน้องทำให้ฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับขึ้นอยู่กับว่าชอบและพร้อมหรือไม่ถ้าเทียบแล้วก็เหมือนปกติทั่วไปนะครับก็ต้องมีเงินดาวน์และที่สำคัญอันนี้ท่านแค่ชอบให้ก็ขับกลับได้เลยครับไม่ต้องวางไฟแนนซ์ไม่ต้องเช็คเครดิตอะไรครับ มาครับมาครับเอารถไปใช้งานครับออกง่ายสบายใจเหมือนไปจ่ายกับข้าวนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับที่เข้ามารับชมหวังว่าคันนี้จะถูกใจนะครับโทรมาเลย